สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและอาจารย์ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับ พบกับผมเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ออกเช็คหมายเก่านะครับผม3กุกนะครับ ก็คือเมื่อวานเรามาต่อนะครับ ตามหมาย3กุกนะครับ ก็จะมีแกมบ้างเล็กน้อยนะฮะก็นานๆทีนะครับ นานๆทีนะครับแต่ก็3เป็นธรรมชาตินะครับ3ธรรมชาติ มีแกมบ้างนะครับ มันก็มีสะดุด ก็ตอนที่ว่า ตกใจอะไรหรือเปล่านะครับมันก็ต้องมีบ้างเนาะ ที่มันจะมีหลุด2ไปบ้างนะครับนานๆทีนะ เสียงกลมเสียงหองขึ้นดานเนาะ มีหลายอย่างนะเสียงใสๆดีเนาะแล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับ ก็วันนี้เราก็มาต่อใกล้ๆกับหมายนั่นแหละ บ่อเดียวกันนั่นแหละ แต่อาจจะเป็นคนละมุมนะครับลมก็ยังแรงอยู่นะครับพี่เพื่อนๆแต่วันนี้มีแสงแดดแต่เช้าเลยนะครับ ลมแรงอยู่นะครับ ตอนนี้มากับเจ้าเสน่ห์ริมปิงนะครับผม กล้องอาจจะไม่จับภาพนะครับพี่เพื่อนๆเพราะว่า ลมมันแรงแล้วมัน ต้นไม้มันแกว่งนะครับ ต้นไม้แกว่งคอนแกว่งนะครับก็เลย กล้องไม่ค่อยจับภาพนะครับนะฮะ ลมมาอย่างต่อเนื่องนะครับพี่เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ ว่าตัวหมายของเรายังอยู่ที่เดิมไหมนะครับ หรือ จะได้ตัวไหนไหมนะครับ จะมีตัวใหม่ๆเพิ่มมาไหมนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับหมายถึงว่าตัวที่น่าเลี้ยงนะครับนกนี่มันมีอยู่แล้วล่ะนะครับ ในพื้นที่เนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับ ไม่ให้ซุ้มให้เสียงกันแล้วครับ มีด้านล่างอีกตัวนึงนะครับ ไม่ได้ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะครับ มาถึงก็โดดใส่คอนเลยนะครับ
ลมแรงเกินครับ เดี๋ยวเอาลงไปดูตัว ตนของนกเชลยที่รถ ก็แล้วกันนะครับ
ลงมาแล้วครับพี่ๆเพื่อนครับมาถึงไม่ขันไม่คูเนาะ โดดใส่คอนเลยนะ เท่าที่ผมซุ่มดูนะครับ แล้วฟังเสียงนี่ นก3กุกตัวหมายของเรานี่ ยังไม่ได้ยินเสียงนะครับหลังจากที่เราได้มาต่อเมื่อวานนะครับเนาะ ก็เพื่อเช็คความชัวร์ละครับเช็คความชัวร์ ทางนี้ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับ ถ้ามันเป็นนก ลุ้นขันคูอย่างเงี้ย เราฟังในคลิปนะครับถ้าอยู่ในต้น คือมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับที่จะได้ตัวนะครับ แต่อันนี้ มันเป็นนกขันเราลุ้นมันเป็นนกขันโยนเนี่ย เพราะฉะนั้นเรามันมาเข้า ร่วมเนี่ยมันไม่ได้ขันโยนให้เราได้ยินเนาะ ก็ มันคนละจังหวะมันคนละเวลามันคนละช่วงนะครับหมายความว่า มันขันโยนอยู่แล้วเราได้ยินแล้วเราไปต่อ ถ้ามันไม่ไปที่ไหนมันยังเกาะอยู่ที่เดิมแล้วบินเข้าร่วมเลยอันนี้นี่ชัวร์อยู่นะครับแต่อันนั้นคือเหตุการณ์เราไม่ได้เฝ้าดูตลอดเรามาต่อเองนะครับเราก็ต้องเฝ้านกต่อแล้วก็ ทั้งนี้นี่ เสียงเรียกเสียงอะไรนี่ถ้าเกิดเรามาฟังก่อนหน้านี้ ได้ พิจารณา แล้วก็ฟังก่อนหน้านี้แล้วว่าเสียงเรียกนะครับมันเป็นยังไงเสียงครูเป็นยังไงทำนองไหนอะไรอย่างนี้ ถี่ถ้วนแล้วอย่างนี้ก็มีความมั่นใจนะครับเวลาเรา ต่อปุ๊บนี่มันมาเข้าร่วมเรารู้เลยว่าเสียงเรียกมันใช่ตัวเดียวกันกับตัวขันโยนที่เราหมายไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้นี่เรามาเจอโดยบังเอิญนะครับเราได้ยินช่วงเช้านะครับรู้ละว่ามันขันโยนเพราะนะครับก็ เราไม่ได้สนใจหรอกนะครับเรื่องว่าเรียกยังไงครูยังไงนี่ผมไม่ได้สนใจนะครับแต่ถ้ามันเป็นครูอ่างด้วยนี่ เราก็ถือเป็นกำไรนะครับเนาะ กำไร นะครับผมก็อย่างเช่นนก3กุกที่ได้ หมู่บ้านหนองเงือกนะครับตัวนั้น จังหวะเพราะนะครับ เพื่อนผมว่ามันเป็นสามกุกแกมตอนอยู่ป่านะครับก็มันก็อาจจะใช่นะครับเพราะว่า ในกรงนี่มันจังหวะถ้าเกิดว่ามันเร่งเร่งจริงๆนะครับมันก็มีหลุดบ้างนะครับ หลุดบ้างแต่จังหวะมันเพราะดี แต่ ที่กำไรก็คือ มันคูอ่างนะครับ ตอนนี้มันเริ่มคูอ่างแล้วนะครับ คูอ่างมาให้ดีแล้วนะครับแล้วก็ มีเรียกกุกนะครับ มีเรียกกุกด้วย นะครับ จังหวะมันเร็วดีนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับเนาะการเว้นกุกลงกุกอะไรอย่างนี้มันชัดเจนดีนะครับ จังหวะมัน ลงกุก เพราะนะครับ แล้วก็ ระหว่างเนาะระหว่างกุกก็เว้นระยะ ห่างหรือว่าเขาเรียกว่าช่องไฟหรือเปล่า ช่องลมช่องไฟอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันได้นะครับน้องมันสนอหูนะครับที่สำคัญนะครับเราต่อด้วยตัวเองนะครับมันก็ มีความภาคภูมิใจเนาะอย่างตัวเมื่อวานก็เพราะเลยนะครับตัวเมื่อวาน เสียงผมนี่ถูกใจนะครับแต่ถ้ามัน ใช่ตัวก็ จะดีมากนะครับแต่ตอนนี้คือเปอร์เซ็นต์มันยังไม่ชัวร์นะ <laughs> ผมมาตามฟังนี่อยู่นี่สักพักละนะครับก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับ จะให้ชัวร์ 100% ต้องได้ยินในกรง <laughs> นะครับ โอเคนะพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวเราแกะมาดูลวดลายกันครับผม ต้องใช้มือ จับไว้นิดนึงนะครับกลัวมันดิ้นนะครับ นี่นะครับพี่ๆเพื่อนครับหัวแต้มครับ จับตะเกียบ พอดีนะประมาณ นิ้วผมยังเข้าไม่ได้นะครับก็ถือว่าห่างต้องนิ้วเด็ก น่าจะได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าได้เป็นตัวเมียนะครับตัวนี้ เป็นตัวเมีย <laughs> ก็ห่างพอสมควรเนาะ เนี่ยจะว่าห่างก็ไม่ห่าง ก็ไม่ห่างเท่าไหร่นะครับ ก็ ไม่ห่างมากไม่ห่างนะครับ จะว่าไม่ทิ่มก็ทิ่มอยู่นะครับเนี่ย ก็พอดีพอดีนะครับ นะครับทิ่มอยู่ทิ่มนิ้วอยู่ เมื่อสักครู่ถ้าอย่ากดอย่างนี้มันโดนขนนะครับกดอย่างเงี้ย โดนขนแต่ถ้าเราอย่างนี้เข้าไปเงี้ยตรงนี้เข้าไปเงี้ยคือ ทิ่มนะครับ แต่ก็ไม่ชิดนะครับ หางนี่ เมื่อวานนับได้12นะ12หรือเปล่าไม่แน่ใจ เมื่อวานให้อย่าลืมนับนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ตะเกียบก็ชิดอยู่นะตัวเมื่อวานนะครับตัวยาวๆตัวไม่ใหญ่ยาวแต่มันยาว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับมันมีสั้นมียาวนะครับ มีสั้นมียาวนี่มันยังไม่ชัวร์นะครับ ยังไม่ชัวร์ อาจจะเป็นตัวเมียก็ได้นะครับตัวนี้ นะครับ ตัวไม่ใหญ่มากตัวสั้นๆนะครับ นะครับขนหัวมีเส้นดำๆอยู่นะครับ2เส้นมั้ง นะครับ ขนหัวมีเส้นดำๆอยู่สัก2เส้น นี่นะครับ ไม่พิการนะครับ
จับใส่ถุงถ่ายรูปสักหน่อยครับ
ดูไปดูมาแล้วก็สวยอยู่นะครับนกตัวนี้แต่ว่า ไม่ทราบเสียงนะครับ แล้วก็ ดูแล้วมันเป็นนกตัวเล็กยังไงไม่รู้นะก็สวยอยู่แต่ว่า หากไม่ใช่ตัวหมายนะครับผมก็จะปล่อยไปนะครับผม ขี้เกียจเอาไปกักไปขังไว้นะครับเนาะ มันจะขันกี่กุกขันยังไงก็ไม่รู้นะครับขี้เกียจเอาไปขังไว้นะครับ ให้เขาไปแพร่พันธุ์ไปขยายพันธุ์แล้วกันนะครับ ไปหนู นู่น
สำหรับวันนี้ขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่ด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ